นี่นะครับก็จะเป็น ท่อน้ำ PVC ที่ลูกค้าต่อลงมาจากพื้นที่นาข้าวนะครับ ก็คือฝนตกลงมาเนี่ยน้ำก็จะเข้ามาที่นาข้าวเป็นหลักนะครับ ทีนี้น้ำจากนาข้าวก็จะไหลเข้ามาท่อ PVC ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นแนวทางไอเดียที่ดีมากเลยนะ คือจะช่วยในเรื่องของการลดพังทลายของน้ำที่ไหลออกมาเป็นตะพักนะครับ คือถ้าน้ำไหลผ่านท่อ PVC ได้รับการกระแทกลงชานเนี่ย ชานบ่อของเราก็จะมีรอยเซาะรอยสไลด์นะครับ ถ้าเราทำวิธีนี้ก็ ช่วยได้เยอะเลยในเรื่องของการลดการพังทลายนะ สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางได้นะครับ นี่มาดูมุมสวยๆของการทำงานนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าดินถมนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าดินถม ดินที่เราถมจากระดับดินเดิมประมาณ1.50 เมตรนะครับ ถึง1.70 เมตรนะ นี่เขาเรียกว่าดินถม เราจะใช้วิธีการ slope รีดอัดดินให้แน่นนะครับ พอเวลาเราจะทำกิจกรรมขอบขอบบ่อน้ำนะครับทำประโยชน์ ขอบขอบพื้นที่นะครับ มันก็จะไม่เซาะไม่พังทลาย หรือว่าเราสามารถที่จะทำกิจกรรมได้เต็มพื้นที่เลย จะปลูกหญ้าก็ดี ปลูกต้นไม้ก็ดีนะ เพราะว่าเราเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เรียกว่าโคกพักอาศัยโซนนี้นะ คือ ตรงนี้สังเกตได้เลยนะครับ เราจะเว้นกันไว้ที่ 3 เมตร ตรงนี้คือเขาเรียกว่าชานดินเดิม เราเว้นไว้ที่ 3 เมตร เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ ทำกิจกรรมลงไปตกปลา หรือว่าไปแคมปิ้งนะครับ หรือจัดกิจกรรมขอบขอบบ่อน้ำได้โดยไม่ต้องหวาดเสียว โซนพื้นที่ทั่วไปเราจะเว้น 2 เมตร ตรงนี้เราจะเว้น 3 เมตรถึง 4 เมตรเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ติดกับพื้นที่โคกพักอาศัย เราจึงทำชานใหญ่พิเศษหน่อยนะครับ เพื่อให้ป้องกันการทำกิจกรรมของขอบบ่อน้ำนะครับ เพราะว่าการที่เราจะมาสร้างบ้านตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องขึ้นลงบ่อน้ำตรงนี้ประจำนะครับ เราเลยต้องทำชานให้ใหญ่